Huawei IdeaHub Board เราสามารถทำแบบนี้ครับ นี่ 5 4 3 5 4 3 คุณผู้ชมครับ ผมดุยพงศ์สุข วันนี้พาคุณผู้ชมมาชั้น 39 อาคาร G Tower ถนนรัชดา มี Huawei ครับ ตั้งอยู่ณจุดสูงสุดของอาคารเลย วันนี้ผมได้รับเกียรติมากเหลือเกิน มาร่วม Unbox นะครับ แกะกล่องผลิตภัณฑ์ใหม่ นี่คือ Huawei IdeaHub Board นะครับ มีการจัดงานนะครับ แต่ด้วยมาตรการของโควิด -19 ตอนนี้จึงจำกัดจำนวนผู้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างมากนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศการเปิดตัวอย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้เลย เอาล่ะตอนนี้งานเสร็จแล้ว ฉะนั้นผมถึงเวลาที่จะได้รีวิวละเอียดกับ Huawei IdeaHub Board ไวท์บอร์ดอัจฉริยะตัวนี้เลย ย้ำกันอีกที Product ตัวนี้ชื่อ Huawei IdeaHub Board ไวท์บอร์ดอัจฉริยะใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นการเปิดตัวตามกันออกมากับรุ่นพี่ Huawei IdeaHub Pro และ Huawei IdeaHub S นะครับ ที่เราเคยเห็นโฉมกันไปก่อนหน้า ครั้งนี้ครับแหมขึ้นชื่อว่าไวท์บอร์ดอัจฉริยะ เราก็ต้องมา test สิ่งที่ตัวมันควรทำได้ดีที่สุดก่อน นั่นก็คือฟังก์ชันของไวท์บอร์ดนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะใช้ปากกาของ Huawei นะครับ กับปากกา Magic ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี เอาล่ะ เราจะมาลองดูนะครับ เอา feel ก่อนนะฮะในการลากเส้นผ่านง่ายๆนะครับ บนลงล่างนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ความรู้สึกมือซ้ายและความรู้สึกมือขวาของผม เหมือนกันครับ ไม่แตกต่างกันเลย เหตุผลเพราะว่าในการผลิตฮาร์ดแวร์ของ Huawei IdeaHub Board ในปีนี้นะครับ มีการใช้เทคโนโลยีในการผลิตแบบ Zero Gap ตัวของ Panel กับตัวของจอแสดงผลภายในชิดติดกัน ไม่มีช่องว่างอีกต่อไป ฉะนั้นในเรื่องของความหน่วง และว่าแทบจะไม่มีดีกว่านะครับ มีบ้าง 35 มิลลิวินาที แต่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เป็นสาเหตุว่าทำไมเราเขียนอะไรออกมา มันถึงสามารถจะตอบสนองได้ไวขนาดนี้ และการเขียนก็ไม่ได้เพียงแต่วาดรูปหรือเขียนเป็นลายมือนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ครับ นี่ 5 4 3 5 4 3 สามารถจะแปลงลายมือเรานะครับ ซึ่งไม่ต้องเขียนสวยมากก็ได้ ให้กลายเป็น text อักษรแบบนี้ เพื่อสะดวกต่อการปล่อยไฟล์ออกจากตัวง่ายเหลือเกิน คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาแต่รูปใช่ไหมครับ ต่อไปนี้ได้ text ด้วย และยังทำแบบนี้ได้ด้วยครับ จะอำนวยความสะดวกให้การประชุมแค่ไหน ถ้าคุณแค่เขียนรูปทรงเลขาคณิตบางอย่าง แล้วมันก็ดัดให้หมดครับ ทำกราฟ pie chart ต่างๆ ปิ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ายากหน่อย แน่เป็นไงฮะ สามารถจะทำให้เกิดรูปหรือทรงต่างๆนะครับ ได้โดยง่ายนะครับ ทั้งนี้สามารถจะเปลี่ยนสีของไวท์บอร์ดได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นโทนเขียวแบบนี้เหมือนกระดานดำสมัยก่อนใช่ไหมใช้ชอล์กเขียนนะครับ เปลี่ยนสีของตัวอักษรนะครับ การลบก็เพียงแต่แค่เอามือแล้วก็ถูลงไปแค่นี้เลยนะครับหรือจะลบแบบทั้งบอร์ดนะครับก็สามารถทำได้ และที่สำคัญนะครับมีความสามารถ co-author กล่าวคือถ้ามีผู้นำเสนออยู่ 2 คนเขียนพร้อมกันนี่เขียนได้นะครับ ลบพร้อมกันลบได้นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นความสามารถที่เกิดขึ้นจากการที่มี multi touch นะครับทำงานควบคู่กันไปได้เลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากแพรวพี่ว่าโอเคเอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อเราทำงานประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ short note ทุกสิ่งอย่างที่เป็นหัวข้อที่เราอยากจะ save หรือแจกจ่ายให้กับพนักงานทั้งองค์กรนะครับ ง่ายเหลือเกิน ปุ่ม save ปกติแล้วก็ save ลงเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะ Export เป็นไฟล์ประเภทต่างๆนะครับยังไม่พอเราสามารถที่จะส่งเป็นอีเมลนี่ครับง่ายเหลือเกิน ไปหาคนต่างๆ เป็นรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับนี่แต่จะพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่บน Huawei Cloud Meeting คุณสามารถจะ generate QR code ออกมาเพื่อให้คนทั้งหมดที่กำลังมองจออยู่นี้เห็น QR code แล้วเอามือถือตัวเองมากดถ่ายสแกนนะครับเพื่อได้ไฟล์นั้นไปเลยครับ คุณผู้ชมดูความงามของคุณภาพจอสิฮะ เราเห็นหมดนะ แสงสะท้อนรายละเอียดนะครับที่เกิดขึ้นหลังคาน้ำฝนเมฆนะครับลงมาทั้งนี้เพราะว่าสเปคของไวท์บอร์ดนี้ใช้จอ 4K ครับ โอ้โห Huawei ทุ่มมากนะครับที่จะใส่ฮาร์ดแวร์สเปคสูงเนี่ยไว้ในผลิตภัณฑ์ที่เราอาจจะคาดหวังแค่เพียงการเขียนใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ก็เพื่อให้ความสามารถมันครอบคลุมไปถึงเรื่องของความเป็นคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็สมาร์ทโฟนด้วยเดี๋ยวผมจะเล่า แต่จะบอกว่าณวันนี้นะครับหลายคนมีปัญหาเรื่องการจ้องจอนานๆ และเกิดความเหนื่อยล้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าแสงฟ้าที่มันอยู่ในแสงสว่างของจอเนี่ยทำลายสุขภาพใช่ไหมครับ จอนี้เป็นจอที่เราต้องเข้าอยู่ใกล้ในการเขียนต่างๆทำไมผมอยู่กับมันมาสักพักแล้วผมไม่รู้สึกเพลีย เหตุผลเพราะว่า Huawei ใช้ฮาร์ดแวร์พิเศษในการจะชดเชยสเปกตรัมนะครับ ปรับลดหรือบล็อกนะครับแสงฟ้าที่มาจากจุดกำเนิดแสง แต่ยังคงแสดงผลสีครบแตกต่างจากเทคนิคทั่วไปนะฮะ เวลาที่เราจะ search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะเจอว่าตัดแสงฟ้าทำยังไง ส่วนใหญ่จะพูดถึงการเปลี่ยนโทนของภาพบนจอไปเลยใช่ไหมครับ สีมันจะเพี้ยน เอาแว่นมาสกรีนมากรองนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ทีนี้ Huawei ทำยังไง ไปขอการรับรองจาก TÜV Rheinland เยอรมนีนะครับ องค์กรที่มีหน้าที่ในการคัดกรองเทคโนโลยีให้ปลอดภัยต่อมนุษย์ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคเนี่ยให้มา certify จอนี้ด้วยเทคนิคพิเศษของ Huawei เอง ก็ปรากฏว่าผ่านนะครับทำให้ภาพที่คุณเห็นออกมาเนี่ยมันเป็นสีสันปกติ มันไม่ใช่สีสันที่เราอาจจะเคยเจอจากจอประเภทตัดแสงฟ้า หรือต้องไปใส่แว่นเพื่อจะตัดแสงฟ้าออกนะครับ เราเห็นสวยงามเหมือนเดิมครบทุกเฉดสีเลยครับนอกจากไม่แสบตาแล้ว มุมมองที่มีต่อตายังกว้างมาก ๆ ด้วย จอ Huawei IdeaHub Board ในครั้งนี้มีมุมมองต่อการดูได้ 178 องศาอู้เกือบจะเป็นระนาบตรงเลยนะเนี่ย เอาเป็นว่าในห้องเรียนในห้องประชุมนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนจะมาอยู่หน้าจอนี้นะครับ บางคนอาจจะอยู่ซ้ายสุด บางคนอยู่ขวาสุด ฉะนั้นเขาต้องมองได้ ตอนนี้ฮะผมจะเอาตัวเองไปอยู่ข้างจอนะครับ แล้วก็จะอ่านเลข 06816168 นี้ว่าผมยังเห็น 06816168 ว่าผมยังเห็น 068 ไม่เห็นแล้วครับ ผมเริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ ผมไม่เห็นแล้วครับคุณผู้ชม ผมไม่เห็นแล้ว ผมไม่เห็น ทีนี้ทุกครั้งที่มีของใหม่จะเข้ามาติดตั้งไว้ในองค์กรของเรานะครับ จะห้องประชุมห้องทำงานออฟฟิศหรือโรงเรียน หลายคนอาจจะนึกกังวลว่าเอ๊ะมันจะใช้ง่ายไหม มันจะทำให้ทุกๆ คนในองค์กรของเราใช้ได้หรือเปล่า ต้องมีtrain บุคลากรไหม หลักการออกแบบของ Huawei ในงานชิ้นนี้เขาใช้ Friendly UI User Interface หรือหน้าตาการใช้งานดูเป็นมิตรมากๆ กล่าวคือปาดหนึ่งทีฟึบคุณเข้าไปสู่การเลือกแอปแบบเดียวกันกับ Android ครับ จะโหลดแอปเพิ่มคุณก็ใช้ App Gallery นะครับ จะทำงานแอปคุณก็จิ้มแล้วก็เปิดนี่เหมือนแค่ไหนมือถือ Line <laughs> มี Line ให้ใช้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น Huawei IdeaHub Board ผสมผสานการทำงานของ Windows ระบบปฏิบัติการ Windows 10 IoT Enterprise นะครับ เวอร์ชันที่ใช้กับองค์กรห้างร้าน และที่สำคัญคือมี Internet of Things พ่วงมาด้วย ฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเหมือนกันเดะนะครับ คุณเลือกเปิด Word Excel PowerPoint ไฟล์ Present จาก Office นะครับ ใช้ Microsoft Edge ในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ต เปิดเบราว์เซอร์ต่างๆ ขึ้นมานะครับ หรือแม้กระทั่งนี่ฮะ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นเพิ่มเติมนะครับ อย่างแอป Zoom ประชุมออนไลน์ทุกสิ่งอย่างคุณก็เลือกใช้ได้ตามแบบฉบับของ Windows เลยครับ ง่ายๆครับ 2 โลกผสานอยู่ในโลกเดียวทั้ง Windows PC แล้วก็สมาร์ทโฟน Android อยู่ในนี้ รีวิวกันมาตั้งนานแล้วคุณผู้ชมสงสัยเลขนี้หรือเปล่าครับว่ามีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ได้ว่าติดตั้งไว้ในบริษัทสำนักงานแล้วจะให้ลุ้นเลขกันทุกวันที่ 1 กับ 16 นะครับ
เลขที่ออก
ไม่ใช่เลขนี้เป็น projection code นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ใดก็ตามที่อยากจะขึ้นจอนี้บ้าง ไม่ต้องง้อสายแล้ว ปัจจุบันนี้ง่ายๆนะครับ เพียงคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Idea Share ไม่จำเป็นต้องเป็นโน้ตบุ๊กของ Huawei เท่านั้นนะครับ แอปนี้ลงได้กับ Windows ทั่วไป พิมพ์เลขเดียวกันที่คุณเห็นนี้ แล้วก็กด Enter ปึ้งหนึ่งที เพียงเท่านี้มาเลย คุณสามารถจะเลือกเปิดไฟล์นำเสนอใดๆก็ได้นะครับบนหน้าจอนะครับ และเพื่อให้เร้าใจยิ่งขึ้นนี่ครับ ความสามารถที่เรียกว่า reverse control ช่วยให้คุณสามารถวางโน้ตบุ๊กไว้ที่โต๊ะ และไม่ต้องมีใครช่วยดูครับ คุณควบคุมจากจอของ Huawei IdeaHub Board นี้ได้เลยนี่ Windows ก็จะทำงานตามไปด้วยนะครับ ตามจุดที่คุณกดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่งเดียวกันนะ สามารถจะ control ได้เลยนะครับ เวลาปิดก็ง่ายๆนะครับ ก็สามารถจะใช้ตัว Idea Share ตัวเดิม เราก็แค่ stop นะครับ จบเลยทีเดียว ทีนี้สมาร์ทโฟนล่ะครับ แน่นอนนะว่าในที่ประชุมหลายคนอาจจะต้องเอา iOS หรือ Android มาใช้ได้นะครับ เพียงมีแอปพลิเคชัน Idea Share ตัวเดียวกันนี้ ใส่เลขเดียวกันเข้าไปครับ ซึ่งเลขเปลี่ยนแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยเลขจะ rotate ไปเรื่อยๆ ให้ไม่ซ้ำนะครับ จะได้มั่นใจได้ว่าไม่มีคนอื่นนอกองค์กรจำเลขเอามาใช้ในคาหลัง แต่พอเรากด share screen 5 4 3 2 ปึ้งนะครับทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว เพียงแต่ทว่าความสามารถของการแชร์สมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ตัว Reverse Control ไม่มีนะครับ เพราะว่าถือว่ามือถือยังไงก็ต้องติดมือผู้นำเสนออยู่แล้ว ฉะนั้นเลื่อนเอาเองจากตรงนี้น่าจะง่ายกว่าเยอะเลยล่ะครับ เรามาดูสเปคของ Huawei IdeaHub Board กันบ้างนะครับ CPU ครับ หน่วยประมวลผลจัดไป Intel Core i7 รหัส 8007 ความเร็ว 3.2 GHz โอ้โห ก็เทียบเท่ากับเดสก์ท็อปชั้นดีเลยทีเดียว ในขณะที่ RAM นะครับ จัดมา 16 กิกการ์ดจอเป็นการ์ดจอ Intel HD Graphics ที่มากับ CPU เอง ส่วนหน่วยความจำในฝั่งของ Windows PC นี้ก็ให้เป็น Solid State Drive หรือ SSD นะครับที่ 256 กิก ในส่วนความจุของ Android ซึ่งแยกออกมาเป็นอีกโมดูลหนึ่งนะครับ ใช้ SD card บันทึกความจุ 64 กิก แต่ทั้งนี้เปลี่ยน SD card ไม่ได้นะครับ กระเถิบมาดูด้านข้างเครื่องกันหน่อยนะครับ ซึ่งจะเห็นชัดเลยว่าพอร์ตต่างๆ ครบครันจริงๆ อ้าว USB A ครับ มีมาทั้ง 2.0 และ 3.0 นับได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอร์ตนะครับ รวมด้านหน้าด้วยนะครับ USB-C ก็มีให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ส่วนน้องนาตาลี พอร์ต LAN ก็มา HDMI ก็มีนะครับ พอร์ตไมค์ลำโพงต่อนอกแยกออกได้ Wi-Fi มีมา 2 เสานะครับ เพื่อให้รับสัญญาณได้อย่างชัดเจน แล้วก็ปิดท้ายความคมชัดระดับ 4K อย่างที่แจ้งไป เพื่อให้เรื่องนี้สำเร็จเป็นจริงได้กับทั้งแวดวงการทำงาน และแวดวงการศึกษานะครับ ผมจะให้ข้อสังเกตอย่างตรงไปตรงมาที่สุดไว้ให้คุณตัดสินใจได้ สิ่งที่ดูดีที่สุดตรงนี้ไม่มีอยู่เรื่องเดียวก็คือกล้องเว็บแคมครับ ด้วยคอนเซปต์ของ Huawei IdeaHub Board ซึ่งต้องการทำราคาให้ดีกว่ารุ่นพี่อย่าง Huawei IdeaHub Pro และ IdeaHub S ที่เคยออกมาก่อนหน้านะครับ Huawei ตัดสินใจตัดกล้องออกครับ ทั้งๆที่ยังมีรูไมค์นะฮะรับเสียงได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ หากว่าคุณต้องการจะทำการสื่อสาร Communication ตามคอนเซปต์เดิม ไม่ว่าจะเป็น Zoom ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams หรือแม้กระทั่ง Huawei Cloud Meeting คุณสามารถจะหากล้องนอกมาต่อเพิ่มได้เองนะครับ จะเป็นเว็บแคมสเปค 4K ไปเลย หรือจะเป็นกล้อง DSLR ก็แล้วแต่ศรัทธาได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ว่าดีเหมือนกัน เพราะว่ากล้องเดิมที่เคยติดตั้งมาให้ เอาจริง ๆ ยังไงก็ไม่สามารถจะชัดได้เท่ากับกล้องนอกที่เราไปหาตามชอบมาเลยครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของการใช้งาน Reverse Control ถือว่าดีนะครับ ที่สามารถจะสั่งการจากจอกลับไปที่ Windows PC ได้ แต่ในส่วนของสมาร์ทโฟนยังทำไม่ได้ ถ้าเกิดความสามารถนั้นจะอยู่กับสมาร์ทโฟนได้ด้วย ก็น่าจะดีไม่น้อยเลยทีเดียว รีวิวที่ดีต้องมี ราคาที่ Huawei ประเทศไทยนะครับ วางไว้ให้กับ Huawei IdeaHub Board ตัวนี้มีอยู่ 4 รุ่น 2 ไซส์จอ จอที่คุณเห็นด้านหลังนี่คือ 65 นิ้ว และอีกไซส์จอหนึ่งใหญ่บ้อมเลยครับ 86 นิ้วนะครับ เริ่มต้นที่ 134,999 แต่โอ้โห 135,000 มีทอน ทั้งนี้นะครับ ในไซส์ 65 นิ้วแบบนี้ จะไปจบสูงสุดที่ 164,999 ในรุ่นที่มี Windows มาด้วยนะครับ ส่วนในรุ่นของ 86 นิ้วนะครับ เริ่มต้นแบบไม่มี Windows 239,999 และจบแบบมี Windows ด้วยที่ 271,999 นะครับ นี่คือราคาที่คุณสามารถ contact พูดคุยกับ Huawei ประเทศไทยได้ โดยที่เลือกได้อีกนะครับว่าจะติดแบบผนังเข้าฝาไปเลย หรือจะใช้ตัว stand rolling ตัวนี้เพื่อจะเคลื่อนย้ายไปมาได้ครับ ทั้งหมดนี้เพื่อความก้าวหน้าทางด้านการศึกษา การประชุม การทำงานที่ก้าวล้ำไปในอนาคตดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ Huawei IdeaHub Board Smart Office Smart Life